ก่อนจะไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากจะโดเนทเป็นค่าน้ำมะนาว ผมก็ขอขอบคุณไว้ด้วยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปชมคลิปกันเลย
ถ้าพยายามทุกอย่างย่อมเป็นไปได้ ถ้าพยายาม
ยกที่ห้าร้อยหกสิบแปด ถอดใจ
อย่าใจร้อนมาคิโนะ เหวี่ยงหมัดกว้างเกินไปแล้ว
ไม่ไหวหรอก เหวี่ยงหมัดขนาดนั้น เร่งเกินไปแล้ว ลากหมัดแบบนั้นจะไปต่อยใครโดนล่ะ
ยอมแพ้ได้ไง เราต้องไม่แพ้
ฟูมิโตะคุง
คู่ชกก็อดทนดีอยู่หรอก แต่วันนี้พลังสมาธิของอิตางากิคุงถึงขั้นสุดยอดแล้ว เกมนี้เขาคุมได้แน่
การที่จะเล่นลูกอึดแล้วจะต่อยอิตางากิให้โดนอาจจะยากก็จริง แต่ก็มีหลายหนแล้วนะ ที่ฉันเห็นว่าความอึดมันช่วยทำลายเทคนิคต่างๆไปได้
อิตางากิไม่ใช่นักชกแบบยิ่งถูกต่อยยิ่งเก่ง ดังนั้นเขาจะประมาทไม่ได้เลย
รัวเข้าไปแล้ว ไอ้นี่มันร้ายชะมัด
โดนที โดนทีเถอะ อาซึชิจะได้ จะได้มองเห็น เราต้องมอบความกล้าที่จะเข้าผ่าตัดให้เขา ดังนั้นเราต้องชนะ โดนทีเถอะนา ไปไม่ถึง ไม่โดนเลยสักหมัด
เหวี่ยงหมัดขนาดนี้ไม่ใช่สไตล์มาคิโนะเลย เกิดอะไรขึ้นกับมาคิโนะกันนี่ มันถนัดด้านเล่นตุกติกไม่ใช่หรือ ไอ้การทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะชนะให้ได้แบบนั้น มันหายไปไหนแล้ว วิญญาณของหญ้าแพรกหายไปไหนแล้ว เอ๊ะ อย่างนี้นี่เอง เพราะมีเด็กคนนั้นอยู่ด้วย
ไม่ไหว สู้ไม่ไหว ขอโทษนะ อาซึชิ ฝีมือมัน ต่างกันเกินไป
นั่นไงถอดใจแล้ว
เราสู้ไม่ไหวแล้ว
ยังชกกลับมาได้อีกแฮะ อย่าประมาทนะอิตางากิ
พวกอ่อนหัดก็มีดีตรงที่ลูกอึดนี่แหละ
ยอดเลยนะครับ
เฮ้ยเซแล้ว ทีนี้แหละล้มแน่ เอาเลยอิตางากิ โอกาสน็อกมาแล้ว น็อกมัน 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 น็อกมัน
อะไรกัน ทำไมเชียร์กันแบบนี้ ฟูมิโตะคุงพยายามเข้า พยายามเข้า พยายาม เข้า
น็อกมัน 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 น็อกมัน
อย่าล้มละ